2 มีนาคมผมอยู่ตรงนี้ครับ บริการรับส่งฟรีประชาชนที่มากราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ ทำความดีด้วยหัวใจด้วยการให้บริการรับส่งฟรีประชาชน รอบๆท้องสนามหลวง ทำความดีด้วยหัวใจครับ ด้วยการให้บริการรับส่งฟรีประชาชนรอบๆท้องสนามหลวง วันที่ 2 มีนาคม 2567 บริการรับส่งฟรีประชาชนรอบๆท้องสนามหลวงครับ ผู้ที่มากราบพระบรมสารีริกธาตุ